มวยไทยบกต มวยไทยบกตมาอีกแล้ว
บกตแปลว่า
ก่ายของเขาไง
อ๋อ
ซึ่งเขาจะชอบบอกว่ามวยไทยเราเนี่ยไปก๊อปบกตอะไรของเขามาวิชาฆ่าสิงโตด้วยมือเปล่าของเขามาอะไรประมาณนี้
อืม
พี่สมหมายแกก็คงจะฟิลขาดนะ ก็เนี่ย ศาสตร์อาวุธมวยไทยไป
<laughs> หมัดถ้าหมัดตรงเนี่ยในมวยไทยเนี่ยเขาจะมีชื่อเรียกไหม
ปล่อยหมัด มวยไทยเนี่ย
มันเขาเรียกถ้าฟันศอกเขาเรียกอะไรอะไร
อ๋อเป็นแม่ไม้โอ้ก็มีหลายท่า
อะไร
หีรันม้วนแผ่นดินฤาษีบทยาอะไรเงี้ย
ดินอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าหมัดตรงมีไหม
แต่ผมดูไม่ตรงจะเป็นครอสหน่อย
ครอส
ครอสหน่อย โดนเข้าไปนะครับ
สวัสดีครับมาพบกับช่องหรั่งพระนคร Official กับช่วงรายการ
เขย่าโซเชียลกับหลังเอิญ
หลังเอิญครับ โอ้โห ก่อนอื่นไปก่อน
Total เครื่องมือช่างคุณภาพมีจำหน่ายทั่วโลกมากกว่า180 ประเทศ
รับประกันคุณภาพสินค้านาน1 ปีเต็ม
Total Shop ศูนย์รวมเครื่องมือช่างมีจำหน่ายมากกว่า30 สาขาและร้านค้าทั่วประเทศไทย ใส่เองเลย
<laughs>
ไม่ต้องมีแอคโคใส่เองเลย ใส่เองเลย
แหม EP ที่แล้วนี่เป็นไง
โอ้โหเราไป นะ นารีพิฆาตนะครับเราก็ไป เขาเรียกว่าวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์นะครับบางคนบอกเฮ้ย ไปด่าพระด่าเจ้านี่บาปไหม บาปไหม
ผมด่าแท็กซี่ด่า <laughs> บาปไหมวะอย่ามาขับปาดผมเนี่ยผมให้นั่นมันไป
เราไม่ได้ไปด่าพระดีๆ
อืม
พระดีๆใครจะไปด่าคนดีๆใครจะไปด่าไอ้ที่เราวิพากษ์วิจารณ์นั่นคือพระที่ทำไม่ดีและถูกจับสึกออกมาแล้ว
อืม อืม
อย่างนั้นน่ะขาดจากความเป็นพระแล้ว
อย่าว่าผมนะสมัยผมอายุ16 17ผมเกเรอ่ะอยู่วัดบึงทองหลางอ่ะ พระ <laughs> มีหลายองค์เลยนะแข้งๆเลยนะ
ใช่ ดีไม่ดีมีหมดมันมีทุกชนชั้นทุกสังคม
และมีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะ หลวงพี่ท่านเนี้ยเขาสั่งผม10ผมไม่มีอ่ะผมก็ทำของปลอมไม่ให้ปกติผมส่งแล้วผมหนีกลับเลยอ่ะผมก็ไปส่งเสร็จแล้วผมลงมาแล้วเหมือนคล้ายๆผมก็ ยืนคุยกับใครอยู่ไม่รู้แล้วแกเปิดเติมเลยแม่งปลอมแกลงมาต่อยผมข้างล่างเลยใต้กุฏิเลยลาดพร้าวแล้วหนึ่งใครอยู่ยุคนั้นต้องเห็นผมไม่ซัดกับพระนัวเนียเลยเขาตกใจเลยอ่ะเฮ้ยทำอะไรวะอ๋อไม่มีของปลอมไอ้เหี้ยเร็วจริงๆเร็วจริงๆผมหรือเขาวะ
ไม่ลงตัวไม่ลงตัว พ ระดีๆมีครับในสังคมไทยเชื่อว่ายังมีครั้งนี้แหละครับจะเป็นการกลั่นกรอง
อืม
พระไม่ดีก็ไม่สมควรมาบวชเป็นพระก็ต้องไปที่เราวิพากษ์วิจารณ์คือพระไม่ดีนะครับ
อืมอืม
และอย่างมีนี่นะ มีบางคนเสนอแบบว่าให้พระมีเมียได้
เฮ้ย
พระมีเมียได้ด้วยเฮ้ย
อืม
ถ้าพระมีเมียได้จะเป็นพระทำไม
อืม
ถูกไหม ผมไปดูเลื่อนดูไปเจอวาทิตเพื่อนเรา
อืม
วาทิตจากชลบุรีวาทิตชอบทำคลิปอะไรแบบนี้เฮฮาตลกครับวาทิตบอกว่าถ้าเกิดว่าถ้าพระมีเมียได้อนุญาตให้พระมีเมียได้
อืม
ก็นั่นก็หมายความว่าพระเลียได้หรือเปล่า
เฮ้ย
เลีย
คือผมว่าผมขอเข้าศาสนาคริสต์ผมแล้วกันศาสนาคริสต์ผมเนี่ยมีศาสนาจารย์เขาเรียกว่าศาสนาจารย์เลยนะถ้าเปรียบเสมือนพระคือพระชั้นผู้ใหญ่นี่แหละคอยเทศนาสอนคนเป็นร้อยเป็นพัน ศาสนาจารย์ ทุกศาสนาคริสต์เขาเข้าใจชีวิตกิเลสตัณหาทุกคนมีเมียหมดมีภรรยาเพราะเวลาเกิดกิเลสตัณหาหรือเงียบเนี่ย
อืม อืม
นอนกับภรรยาตัวเองอย่าไปเอาคนอื่น
ใช่มีวงเล็บ
ศาสนาคริสต์ระดับสูงผมเลยนะเขาเรียกว่าประธานสหกิจ ประธานสภาที่มีถ้าเกิดยศถาบรรดาศักดิ์เท่ากับองค์เจ้าของพระพุทธเลยทุกคนมีภรรยาหมด
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดไม่ไหวเนี่ยมันคือเรื่องกิเลสตัณหาเนี่ยมันสำคัญ
อืม
มันก็มี
มันคือเรื่องปกติ
มันเป็นเรื่องคือมันต้องบล็อกหมดเลยใช่ไหมบางทีเราไป
อืม
อัดอั้นน่ะตะบะแตก <laughs> ตะบะแตกก็แต่เข้าใจใช่ไหมมาศาสนาผมเป็นแบบนี้จริงมีเมียหมด
ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าให้พระมีเมียอย่างที่วาทิตบอกนั่นหมายความว่าเท่ากับพระต้องเลียได้ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดว่าคลิปมันหลุดออกมาล่ะ
แล้ว
คลิปหลุดออกมานะ มันมึงจะรับกันได้ไหมอ่ะกูถามแค่นี้คนพูด
ใช่เพราะคนที่เข้าไปกราบไหว้พระเนี่ยผมมั่นใจผมมาจากศาสนาพุทธในความรู้สึกเราคิดว่า
อืม
ถ้าท่านเนี่ยไปถึงจุดแบบว่าระดับชั้นผู้นำเนี่ย
ห่างไกลกิเลสอืม
เราก็แบบยึดท่านเป็นไอดอลอ่ะเป็น
ใช่ใช่อย่างน้อยก็
เฮ้ยเราศรัทธาที่ท่านได้สามารถพ้นกิเลสได้แล้วเราไม่ยังพ้นกิเลสไม่ได้
ใช่ใช่
เราก็เคารพศรัทธาพร้อมถวายพร้อมทุกอย่างทุกอย่างครับเพราะเราถือว่าเฮ้ยเขาเป็นแบบอย่างชีวิตที่ดีในการตัดกิเลส
กราบไหว้บูชาถวายปัจจัย ใช่ใช่ใช่
แล้ววันหนึ่งเรากลับมาเห็นเอ้ย
เปลี่ยนเนี่ย
นี่กูไหว้ใครไปวะเนี่ย
<laughs> ใช่มันก็ไม่ได้ไง
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือเข้าใจว่าที่คนไปศรัทธาเขาศรัทธาตรงนี้
<laughs> ใช่ใช่ เขาศรัทธาตรงนี้
ศรัทธาตรงที่แบบเขาสามารถตัดกิเลสทางโลกที่มันยากมากที่มนุษย์มันไม่สามารถตัดได้อะแต่เขาทำได้แต่พอมารู้ลึกๆว่าเขากำลังแอบทำแบบนั้นอยู่และหลอกลวงประชาชนอ่ะ
กิเลสได้ ยาก เอออย่างนี้เขาขายหลอกลวงไหม อย่างกรณี พระที่อาบัติปาราชิกไปแล้วแต่ไม่มีใครรู้แต่ก็ยังมาเดินมาทำมาเทศนามาทำให้คนเคารพกราบไหว้กราบเท้าอยู่เนี่ยอย่างนี้เข้าข่ายหลอกลวงประชาชนไหม
เออ อืม อืม
เข้าข่ายนะผมว่าเข้าข่ายก็คือว่าผิดไปแล้วคือขาดจากการเป็นพระแล้วเงี้ย
อืม อืม
แต่ยังมาทำให้ญาติโยมกราบไหว้โดยที่ญาติโยมไม่รู้ไง
คือที่สิ่งที่เราดูทั้งหมดเลยนะผมดูมาทั้งหมดเลย ผมเห็น ประชาชนเนี่ยที่เขาเคยศรัทธาอย่างแรงกล้าเนี่ย โหวันนี้เขาเสียใจมาก
เสียใจเสียใจชาวพุทธเสียใจหดหู่มากกับคนพวกนี้ พระแก่ๆต้องสึกออกมาเนี่ย เอาง่ายๆสึกออกมามาเป็นทิศเอาเป็นความคิดผมนะ
อืม
มึงเป็นแก่เหี้ยแล้วตอนเนี้ย
อืม
เป็นแก่แห่แล้วคือมันไม่ได้แล้วคือมัน เหมือนเราไหว้เคารพแก่แห่คนหนึ่งมันก็ไม่ได้ครับนั้นใครที่ยังรู้ตัวว่าอยู่ในคลิปนั้น มีอยู่ใน 80,000 กว่าคลิปเนี่ยรู้ตัวก็สึกเถอะอย่าถึงขั้นข้อตำรวจไปจับสึกอะไรเนี่ยรู้ตัวสึก
แต่เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ดีนะที่ทำให้ สังคมชาวศาสนาพุทธเนี่ย เขาจะได้ ตาสว่างตระหนักแยกแยะได้คือเขาจะไม่ได้หลงงมงายอะไรไปแล้วเขาจะแบบเห็นอะไรมากยิ่งขึ้น
แยกแยะได้ตระหนัก แต่น่าสงสารพระที่ดีๆ
มันก็จะ
ไปโดนเหมาได้บางคนญาติโยมถึงขั้นแบบว่าไม่อยากทำบุญที่วัดแล้ว ไม่อยากอะไรที่วัดแล้วไปทำบุญกับหมากับแมวให้ทันนั่นดีกว่าผมก็มาทำบุญกับพ่อแม่พระอรหันต์ในบ้านเนี่ยได้บุญกุศลมากกว่า พระที่ดีๆน่าสงสารเลยตอนนี้
นะอันนี้ก็
แต่เชื่อว่าสังคมไทยแยกแยะได้
อย่างนี้แล้วว่าอุทาหรณ์โอ้โหนี่มันเรียกว่าอะไรดีวะเนี่ย
ประวัติศาสตร์ของวงการเลยนารีพิฆาตครั้งนี้โอ้โห
เบื่อละไม่ออกจากวัดดีกว่าเว้ย
ออกจากวัดดีกว่าเครียดโอ้ไปสมรภูมิแล้วนะครับ
ไปสนามรบดีกว่า ไปสมรภูมิดีกว่าให้เรามา
ยังไม่ถึงขั้นสมรภูมิยังเป็นข้อพิพาทยังไม่ถึงกับกระหน่ำกันอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ อ๋อ
ก่อนหน้านี้เราพูดถึง ประเทศข้างบ้านสมครก หลังจากนั้นเหตุการณ์สมครกยึกยึกยักยักถือ
ยักยักยึกยึกจำได้
ยึกยึกยักยักได้เป็นวีรบุรุษของประเทศข้างบ้านได้รอบนอกแต่
ได้รองเท้าแตะไป100 กว่าคู่
ฝั่งบ้านเราต่อจากนั้นมี อดีตทหารพรานของเรา
ไปทำอะไรไว้
เรียกว่าพี่สมหมายดีกว่า
อืม
พี่สมหมายแกเคยผ่านสมรภูมิมาก่อน
อ่า
แกมีความรักชาติมากๆอันนี้เข้าใจนะใครที่ไปด่าว่าแกในโซเชียลต้องเข้าใจเขาอยู่ตรงจุดนั้นมาก่อน
อืม อืม
เขาเคยปกป้องอธิปไตยหมดเขารักชาติ แล้วเขาทนดูไม่ได้ไงที่ว่าข้างบ้านเราทั้งฐานข้างบ้านและ นักท่องเที่ยวเขามันยั่วยุ
อืม
คือมันกวนส้นตีน
อืม
ไสตีน
อืมเส้นตีน
เขา เสี้ยนตีน พี่สมหมายกับเพื่อนอีกหนึ่งคน
ครับ
จากคลิปที่เห็นเนี่ย เข้าไปเปิดด้วยหมัด
อุ้ย
นี่เป็นหมัดตรงนะ
อืม
หมัดขวาเนี่ย เข้าไปที่หัวที่หน้าคือเปิดแล้ววิ่งเลย ในยุทธศาสตร์นี้เปิดแล้ววิ่งก็คือไม่ให้แก้
<laughs>
กูไม่ให้แก้ทำไมความไวเป็นของปีศาจ
เป็นเรื่องตอนนี้
ไม่ให้แก้เหตุการณ์แบบนี้หากเป็นประเทศข้างบ้าน เป็นวีรบุรุษแน่นอน
อืม
อาจจะได้รองเท้าแตะและกาแฟห่อใหญ่เงิน88 บาท ก็เป็นความเป็นไปได้ แต่บ้านเราไม่ใช่งั้นบ้านเราเป็นประเทศที่ เขาเรียกว่า ระดับสังคมเราพัฒนากว่าเขา
อืม
ผิดว่าตามผิด
อืม
ผิดว่าตามผิดก็ถูกดำเนินคดีไปอาจ
อืม
จะเป็นทำร้ายร่างกายอาจเป็นปรับก็ได้นี่หน่อยคือต่อยแต่ถามแล้วดูว่าทำไมถึงไปปล่อยหมัดตรงใส่เขาใส่ทหารฐานข้างบ้านเขาบอกว่าคำพูดเนี่ยคำพูดยุยงปลุกปั่น
อืม อืม
มวยไทยบกต มวยไทยบกตมาอีกแล้ว
บกตแปลว่า
กายของเขาไง
อ๋อ
ซึ่งเขาจะชอบบอกว่ามวยไทยเราเนี่ยไปก๊อปบกต อะไรของเขามาวิชาฆ่าสิงโตด้วยมือเปล่าของเขามาอะไรประมาณนี้
อืม
พี่สมหมายแกก็คงจะฟิลขาดนะก็เนี่ย ศาสตร์อาวุธมวยไทยไป
หมัดถ้าหมัดตรงเนี่ยในมวยไทยเนี่ยเขาจะมีชื่อเรียกไหม
ปล่อยหมัด มวยไทยเนี่ย
มันเขาเรียกถ้าฟันศอกเขาเรียกอะไรอะไร
อ๋อเป็นแม่ไม้โอ้ก็มีหลายท่า
เอออะไร
หีรันม้วนแผ่นดินฤาษีบทยาอะไรเงี้ย
ดินอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วถ้าหมัดตรงมีไหม
แต่ผมดูไม่ตรงจะเป็น cross หน่อย
อ่า cross
cross หน่อย โดนเข้าไปนะครับ ในโซเชียลแยกเป็นสองฝั่งเสียงแตก
น่าเข้าใจ
เห็นด้วยแล้วไม่เห็นด้วย
อืมที่ไม่เห็นด้วยเพราะ
เห็นด้วยแล้วไม่ เห็นด้วยเพราะเนี่ยไปทำร้ายเข้าไปเนี่ยเป็นภาพที่ออกไปมันจะส่งผล
อืม
เสียรุนแรงจะก่อกรณีพิพาทขึ้นมาให้ชนวนมันไอ้นี่ขึ้นมาไม่เห็นด้วยบาง
อ่า ใช่โอเค มันอาจจะเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เขาบอกได้ว่าให้คุณรังแกเขานะ
ใช่ใช่
อะไรเป็นไม่ได้
เพราะล่าสุดของเขาประกาศแล้วนะ ยังไม่ได้รับคำขอโทษจากไทยจากเหตุการณ์นี้
อืม
ทำไมขอโทษกูจะฟ้องศาลโลกอีกแล้ว
อืม อืม
มีอะไรก็ฟ้อง มีเอะเคยโดนเราต่อยฟ้องศาลโลก ถามว่าข้างบ้านเราเนี่ยทำอะไรกับเราบ้างมึงเคมกูไปสารพัดอย่าง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นหนังเป็นเพลงวัฒนธรรมอะไรมึงเคมหมดกูยังไม่เคยคิดจะฟ้องอะไรมึงเลย
เราไม่ขี้ฟ้องไง
ไม่คิดฟ้องนี่มึงโดนหมัดเดียวมึงฟ้องศาลโลกไม่ขอโทษ
อ่ะแล้วฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
ฝั่งไอ้นี่คือฝั่งเขาก็จะเป็นแบบว่า ไอ้ที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยใช่ไหม ไม่เห็นด้วยก็จะแบบว่า ไม่ควรไปทำกับเขาอย่างนี้ไอ้ฝั่งที่เห็นด้วยเนี่ยสะใจ
อืมอืม เออ
สมควร
เออมันก็จะมีอย่างนี้นะ
โดนแล้วสมหน้าว่าถ้าเกิดมี ขอเลขบัญชีกันเลยทีเดียวเชียว
<laughs>
หมัดนี้เพื่อชาติ
เออเออ
ขอเลขมันจะมีทั้งเห็นด้วยแล้วไม่เห็นด้วยตอนนี้แหละสังคมไทยเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
จะมีทั้งเห็นด้วยแล้วไม่เห็นด้วยเห็นด้วยแล้วไม่เห็นด้วยเงี้ยอย่างกรณีล่าสุดหลังจาก พี่สมหมายเขาปล่อยหมัดใส่ ทหารนะทหารข้างบ้านล่าสุดเลยล่าสุดนี้เลยของเขาเริ่มบ้างนะนักท่องเที่ยวเขา
อืม
อีป้าคนหนึ่ง
อืมเห็นอยู่แวบๆผมเห็นอยู่ไอ
เห็นอีป้าคนหนึ่ง้ยืนชี้หน้าแวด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 
นั่นแบบ
กิริยาไม่เหมาะสมชี้หน้าชี้ใส่ทหารเราซึ่งยืนอยู่เขาบอกว่านี่คือจุดของเขานี่คือจุดประเทศไทยกูผิดอะไร
อืม
กูยืนกูดีอย่ามาชี้หน้าผมเราก็ตอบโต้ไปแล้วก็เกิดการชุลมุน ว้าวุ่นมีผลักกันดันกันมีอะไรกันสรุปแล้วเราก็กดดันให้เขาถอยกลับไปได้แหละแต่มีการตอบโต้กันพอภาพอย่างนี้มันหลุดมาเนี่ย
อืม
ฝั่งเขาแน่นอนอีป้าต้องเป็นซุปเปอร์ฮีโร่คนใหม่ อีป้าก็ต้องถูกเชิดชูด้วยเงิน88 บาทแล้วกาแฟอะไรประมาณนี้อีป้าฝั่งเขาชอบที่เขาทำอย่างนั้นแปลกไหม
รองเท้าอยู่ 120คู่ อืม
ฝั่งเขาเนี่ยชอบที่ทำแต่ฝั่งเราก็ไม่ชอบ หากเราจะไปอะไรเขา
อืมอืม
บางคนบอกว่าในโซเชียลว่าเราทนมามากเกินไปหรือเปล่า
อืม
เราทนให้มันมากดขี่อย่างนี้เกินไปเราทนให้มันมากวนส้นตีนอย่างนี้เกินไปหรือเปล่ามันหลายต่อหลายครั้งแล้วแต่ยุทธศาสตร์ของเราคือต้องทน
อืม
ต้องทนซึ่งตัวผมเองก็ไม่รู้ทนจะต้องทนหรือเปล่าคือทหารทนได้ผมเข้าใจทหารนะ ทหารเนี่ยเขาทนจริงๆนะทนทุกสภาวะนะ แต่ คนไทยอะนะความรู้สึกแบบ ถ้าวัดกันแบบทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่เสียเปรียบอะไรเขาเลย
อืม
แล้วทำไมต้องทน
อืม
หากว่าเป็นพื้นที่ของเราตรงนั้นคือของเราแล้วทำไมเราต้องทนให้มัน
อืม
มากวนส้นตีนมากากันอย่างนี้มันใช่ไหม
มันมีเรื่องอย่างอื่นอีกไหมถ้าเกิดไปไม่ทนกันแล้วไปอะไรกันเราจะเสียพื้นที่ของเราหรือเปล่า
แต่เราก็ไม่สนับสนุนความรุนแรงหรอกไม่สนับสนุนสงครามเนี่ยมีแต่ความสูญเสียไม่สนับสนุนหรอกแต่ถ้ามันถึงขั้นแบบว่าเนี่ยมันเริ่มมาเรื่อยๆเรื่อยๆก่อนหน้านี้เขายั่วยุเรามาโดยตลอด
อืม ใช่ อืม
ทุกช่องทาง ประชาชนบ้านเขาเห็นไหม ข้างบ้านนิสัย เสียเหี้ยเลยแหละ เผาแบงค์เริ่มนะ
เออเออ
มันยั่วยุนะด่ามั่งด่ามึงด่าไปกูฟังไม่ออกภาษามึงถึงโดด
อืมอ่ะจะไปจะไปเราก็ไม่รู้เรื่องใช่ไหม
เด็กๆไม่รู้เรื่องหรอกมึงด่าไป
ตามกิริยาที่เขาทำใช่ไหม
เอาแบงค์
อืม
ที่ มีพระบรมฉายาลักษณ์ร9
อื
ร 10มาฉีก
ม
มาเผาเอาธงชาติมาเหยียบมาฉีกมาเผาผมเห็นประจำคลิปนี้เห็นบ่อยความรู้สึกเรานะ
อืม
ถามว่ามันรู้มันหยามเราแหละ
เข้าใจ
แต่สิ่งที่มันทำก็ไม่ได้ทำให้ประเทศเราต่ำต้อยลงได้
อืม
สิ่งที่มันทำนี้คือโง่
อืม
มึงทำไปประเทศกูก็เหมือนเดิมมึงอะโง่มึงเสียเงินไปฟรีๆบางคนว่าแน่จริงเล่นแบงค์พันดิ
อืม
โอ้มึงเผาแต่แบงค์20ฉีกแต่แบงค์20โถบ้าไม่จริงนี่หว่าถ้าสุดจริงมึงต้องแบงค์พันเนี่ยกล้าเปล่า
อืม อืม อืม
มันก็มีบางคลิปนะโหเราแบงค์พันมาเป็นปึกนะเผา
แบงค์ปลอม แบงค์ปลอม
เหี้ยแบงค์ปลอมมึงแม่งปลอมทั้งประเทศ เยี่ยมทำคอนเทนต์อย่างปลอมพอคน ชาวเน็ตไทยเขาเก่งอยู่แล้ว ซูมเข้าไปโถแบงค์ปลอม ที่มันผลิตที่จีน
ดีไม่มีไอ้นี่ไอ้รูปอุลตร้าแมนนู่นเลย แบงค์กาโม่อะ
บ้าไม่จริงพวกนี้มันยุยง
เออ
แต่คนไทยเขาไม่ทำอย่างนั้น
อืมเอาไปทำ
จิตใจเขาสูงกว่าเขาไม่ทำคือมันทำแล้วไม่ได้หมายความว่า ประเทศชาติเราจะตกต่ำลงประเทศชาติเขาจะตกต่ำลงถ้าเราไปเผาแบงค์ถ้าเราจะเผาแบงค์เขาบ้าง ไม่เผามันก็ไม่มีราคาอยู่แล้ว
อืม
คือเราไม่จำเป็นต้องไปเผาเงินเขาก็เลือกที่จะเผาแบงค์แล้วก็ทำไปมึงก็ไม่เห็นคุณค่าเงินอะไรก็ตามนั้นน่ะ
อืม
โง่เป็นการทำคนมือไปทำเขายุยงปลุกปั่นเรามานานมากแล้วจนเราเนี่ยมันเริ่มจะถี่ขึ้นนี่เขาบอกว่าล่าสุดนะ ล้อมรั้วเลยดีไหม
เออ
กั้นรั้วไปเลยดีไหมตรงนี้เขตของไทยกั้นไว้เลยมึงก็ไม่ต้องแหลมเข้ามาจบไม่ต้องมีปัญหา
อืมไม่ต้องเดินเข้ามาเลย
หรือไม่ถ้าตรงนี้สถานการณ์มันว้าวุ่นขนาดนั้นเนี่ย ก็ไม่ควรปล่อยให้นักท่องเที่ยวมาแล้วมันอาจจะเกิดกรณีอะไรได้ตรงปราสาทตาเมืองธม ตรงปราสาทตาควายที่มันมีปัญหาเนี่ยคือตอนนี้ยังไม่ต้องให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาดีกว่า
ก็คือปิดไปก่อน
เพราะล่าสุดเห็นชุลมุนวิ่งหนีกันถ้าเกิดมันมีการปะทะก็ปิดไปก่อนได้ไหม
อืม ปิดก่อนดีกว่า
เรา เชื่อว่าตอนนี้คนไทยอยากเห็นสถานการณ์อยากเห็นการตอบโต้ ของเราบ้างแต่เราไม่โต้เขายังไม่มีเดี๋ยวดูกันไปเรื่องนี้ไม่จบ
แต่นี้น่าสนใจนะกั้นไปเลยนะ
กั้นรั้วไปเลยดีกว่าไหม
ไม่ต้องเข้ามาเลยไม่ต้องเดินเข้ามาเลย
คือเขตของเราของเราเดี๋ยวเขาว่างองแงอีกฟ้องศาลโลก
อืม
ว่าไปปิดกั้นแม่คนเขาขึ้นมามึงจะเอาอย่างเดียวเลยอ่ะ มึงจะเอาเนี่ยแล้วบ้านเรานำเสนอข่าวแบบนี้บ้านเขามันก็จะนำเสนออีกอย่าง
อืม
นำเสนออย่างแต่ทุกครั้งที่เขามาหยามเกียรติทุกครั้งที่เขามากากันกับเราคนคนนั้นจะถูกเชิดชู ซึ่งมันก็มีคนที่2ที่3ตามต่อไปจากไอ้สมคกแล้วมาอีป้าเนี่ย
อืม
อีป้าทำอย่างนี้คนเขาไปเชิดชูให้เป็นฮีโร่มันก็จะมีแรงผลักดันแรงหนุนให้มันกล้าทำอย่างนี้ต่อไปส่วนของเราไม่ใช่อย่างนั้นก็เดี๋ยวดูกันไปครับ
อืม
ว่าจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ อดทนกันไปครับคนไทยอดทนกันไป เขาว่ามัน ไม่รู้ทนทำไมแต่ก็ต้องทน
ทนไปก่อนอ่ะ
ทนไปก่อน
พอไปกีฬาหน่อยนะวอลเล่หน่อยดิ
อ๋อกีฬานะครับโหผม
โอ้เดี๋ยวเครียดเครียดเครียดตาย
วอลเลย์บอลสาวไทย
เราออกจากวัดแวะไปชายแดน
แวะมากีฬาบ้าง
วนข้ามไปต่างประเทศเลยดีกว่า
กีฬาบ้างกีฬาบ้าง
วอลเลย์บอลเรา
วอลเลย์บอลสาวไทยของเรานะครับกับทัวร์นาเมนต์ VNL Nation League คือทัวร์นาเมนต์ระดับเมเจอร์นะครับไทยเนี่ยเข้าไปเล่นนะครับปีนี้ก็เข้าไปเล่น แต่ปีนี้มันเกิดมีกติกาใหม่ไง
อืม
มีปรับตกชั้น
โอ้โห
อันดับสุดท้ายต้องตกชั้น แล้วเผอิญว่าไทยปีนี้ต้องยอมรับว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อยู่อันดับสุดท้ายเลย
ตอนแรกๆก็อยู่ท้ายมาตลอดจนมาถึงก่อนนัดสุดท้ายเนี่ยไทยอยู่อันดับสุดท้ายเพราะเกาหลีใต้แซงขึ้นมาโอ้โหลุ้นระทึกไม่อยากให้ตก ลุ้นตอนแรกก็เข้าใจว่าคนไทยอ่ะลุ้นแต่เสียดายว่าทัวร์นาเมนต์นี้ไม่มีถ่ายทอดสด
อืม
เนี่ยแล้วกีฬาอย่างนี้กีฬาระดับโลก เฮ้ยไม่สนใจไม่ถ่ายกันเนี่ยไม่รู้จะพูดยังไง เราอยู่อันดับสุดท้ายก็ต้องลุ้นกันถึงนัดสุดท้ายเราขอแค่แต้มเดียวรอด ถ้าเราแพ้ต้องแพ้ 3-2 ถึงจะได้แต้มหนึ่งแต่ถ้าเราชนะรอดเลย
อืม
แล้วเราลุ้นเนี่ยไม่อยากให้สาวไทยตกเพราะวอลเลย์บอลสาวไทยเขาสู้จริงๆและนี่เขาสู้อีกแล้ว
อืม
เขาสู้จริงๆที่สุดแล้วสรุปแล้วรอด แพ้แคนาดา 3-2 เซตเราได้เซต2มันเท่ากับเราได้1แต้มนั้นล้ำค่ามากเรารอด แต่กระแสมันไม่ใช่อย่างนั้นคือว่าไม่ใช่แค่คนไทยเขาเชียร์กลายเป็นว่าทั่วโลกนะแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกเขาเชียร์ให้สาวไทยอยู่
อืม
เพราะทุกครั้งที่สาวไทยลงเล่นเสมือนเป็นลูกรักของ VNL เขาเลยคือแบบว่าทุกครั้งที่ไทยลงเล่นเนี่ย
อืม
ถ้ามีถ่ายทอดคนดูเป็นล้าน
อืม
แต่ถ้าเป็นคู่ใหญ่ๆแบบว่าอิตาลีบราซิลแล้วแต่คนเฉยๆมึงเก่งไม่เชียร์กูชอบเนี่ยมันสู้ดิทีมนี้มันสู้ดิแล้วเชียร์สรุปแล้วเรารอดอยู่ต่อแต่ว่าเรื่องฟอร์มก็ต้องพัฒนากันต่อไปสู้ทุกคนแหละวอลเลย์บอลสาวไทยแต่ว่าเรื่องฟอร์มต้องพัฒนาต่อไปให้มันเข้าที่เข้าทางเพราะว่า
อืม อืม อืม
เราได้อยู่ต่อไม่ได้ตกถ้าเราตกไปเนี่ย อีกนานเลยกว่าจะโงหัวขึ้นมาได้ในรายการเนี่ยเขาคัดออกเลย
เออ
เขาคัดออกเลยเขาเอาอันดับโลกที่สูงขึ้นมาก่อนแข่งไทยอยู่อันดับ14ของโลกนะ แต่หลังจากจบทัวร์นาเมนต์ไทยหล่นไป20เลยนะเพราะว่าเราฟอร์มไม่ดี
อืม ใครนั่นมา เบิ้ลรถวะเดี๋ยว เอาใจเย็นนะ
นี่
<laughs> โอเคต่อ
แว้นเด็กแว้น ไทยชนะแค่1ที่เหลือก็แพ้แต่สรุปก็ยังดีพอที่จะอยู่ต่อใน
เออ
VNL ก็ค่อยไปพัฒนากันใหม่เวลารายการใหญ่
คือลองคิดดูดิ คนดูเป็นล้านคนเชียร์แบบเชียร์บอลรองนะภาษาแล้วบอลรอง
เขาเชียร์สาวไทย เขาเชียร์แต่บอลรองเขาเชียร์สาวไทย
สู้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 รอดเว้ยได้เห็นต่อ
แล้วรอดอ่ะคนรอดกลายเป็นว่าไฮไลท์มาอยู่ตอนตกชั้นเนี่ยมันฮาตรงเนี้ย
อืม
วอลเลย์บอล VNL เขาไม่สนว่าใครจะชิง8ทีมใครจะเข้าใครจะเป็นแชมป์ไม่สนเขาสนแค่คู่เนี้ย
อืม
มันหนีคนแบบหนีตกชั้นน่ะสู้อ่ะ
แล้วคือคนเหล่านี้ฐานแฟนคลับผมเชื่อนะเวลาเขาเห็นไทยน่ะตกชั้นตกชั้นค่อยๆก้าวทีละขั้นทีละขั้นจนวันหนึ่งไปถึงชิงเนี่ยมันจะเห็น story อ่ะ
มันจะเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่
โอ้ยคนนี้กว่ามันจะมาถึงตรงนี้ได้มันสู้แบบ
ใช่ เพราะว่าเราเป็นอย่างอย่าลืมเราเป็นอาเซียนเป็นเอเชียเล็กๆแล้วเราหลุดเข้าไปเล่นไปต่อกรกับยุโรปไปต่อกรกับเจ้าโลกวอลเลย์บอลเข้าไปได้เล่นกับเขานี่ถือว่ามันเป็นยิ่งใหญ่มากแล้ว
อืม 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 อืม
และที่สุดแล้วเรายังอยู่ต่อด้วยเนี่ย
โอ้โหนี่น่าภูมิใจตัวเมอ
มันเป็นอะไรน่าภูมิใจ สู้ต่อครับวอลเลย์บอลสาวไทย
เฮ้ยค่อยใจชื้นหน่อย
บอลผมเชี ยร์แล้วยังมีความสุขหน่อยอย่างนั้นก็รอดอ่ะ
เออ เออ
โอ้ผมเครียดทุกวันนะดูแพ้ ต้องลุ้นกันยันดีกานะสุดท้ายโอ้โหสุดๆครับผม
เออ เอาละฮะอันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับโอ้ก็จะมีเรื่องเครียดอย่างดีมีเรื่องสาว
มีสาวไทยทำให้
วอลเลย์บอลกลับมานะ
ยังได้เชียร์ได้เฮหน่อย
เอาละท่านผู้ชมใครสนใจเนี่ยไปหาซื้อนะช็อปโททอลนะโอ้โหมีเยอะแยะนะเครื่องมืออุปกรณ์ช่างราคาไม่สูงแต่คุณภาพยอดเยี่ยมนะครับ
คุณภาพดีมากครับ
ช่วยกันสนับสนุนนะเขาจะได้มีกำลังสนับสนุนเราสองคนต่อไปนะโอเคงั้นวันนี้เราขอจบ
ใช่ครับ
EP แต่เพียงเท่านี้แล้วมาติดตาม EP ต่อไปว่าเราสองคนจะไป
จะไปเขย่าโซเชียลจะไปเผชิญโซเชียลเจออะไรบ้างครับเรื่องเล็กเรื่องน้อยเราเกี่ยวมาหมดฮะ
แต่ไม่งั้น
ช่วงนี้งานเยอะหน่อย ช่วงนี้งานเยอะหน่อย
<laughs> ฝากติดตามนะครับงั้นวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ